สบายดีพ่อแม่พี่น้องหลังจากที่ไปเสี่ยงไข่มาแล้วเนาะพี่น้องตอนนี้ล่ะก็บวช แม่โมทาโมน้ำเพิ่นเอ้ยทากินท่านเพิ่นวะ
อืม
กินท่าน
ท่านนบ่ยะโอ้นบ่ตุยกินแล้วเนี่ยอีแล้วนี่อะไร
บ่ตุ้ยบ่ยาก
คำบุญชูเด้อให้ไปเกิดไปคานที่สวรรค์ชั้นฟ้าแล้ว
อันนี้ของอ้ายสุทธิพงษ์เนาะพี่น้องจากฝั่งไทยเอาออกด้วยแม่บัตรผู้ที่สองมาจากอเมริกา สองพันบาท
สาธุเลยค่ะ อยู่ดีมีแฮงเด้อให้มันให้ยืนเด้อแล้วไปเกิดไปคานกินทานตุยเอ้ย เออเออ
เอาไปไว้ใส่อันนี้
เออเวลาจะเคาะเอาว่าน้ำลังก่อนเอาว่าให้มันเวลาแล้วกัน
อันนี้ อืม
อืม
อันนี้ของพี่น้องฝั่งไทยห้าร้อยบาท
เออ
อันนี้ของไอเรือเนาะอยู่อยู่เวียงจันทน์
เออให้เจ้ามีความมีให้เจ้าอยู่ดีมีแฮงเด้อ ลูกหลานลูกพกให้ถึงเด้อไว้ตุ้ย
สาธุเนาะ สาธุอะไร
ไปเกิดไปทาน
ไป แล้วแล้วเดี๋ยวเราจะไปบวชก่อนพี่น้องบัดนี้
มึงก็สิบวชบ่
โมกินทานนำละอืม
เคาะลงแล้วกัน
พี่น้องทางฝั่งไทยกับฝั่งลาวเพิ่นกินทานนำ เป็นพิธีบวชพี่น้องบวชจูง
ฟัง นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต
บวชแล้วแล้วทุกคนตอนนี้ไปนั่งท้าก่อนไป
ตัวขายอันของเศร้านี่นะวะ
ไปไว้นะฝนตกเหรอ ตกคือสิหลายบัดนี้ มันหาใส่เบ็ดมันคือถืออยู่บัดนี้
เปียกเบิดเลย
ธรรมาปหิตาธรรมาอัจตาปหิตาธรรมาอัจตารมณา ปหิตารมณาธรรมา
แล้วเบิดแล้วพี่น้องเงียบเหงาบรรยากาศก็บัดนี้เหลือแต่ เขาเจ้าเล่นไพ่ ไปไปเบิ่งอันกองพรน้าบ่าว อ้าฝนตกแฮงเด้อนี่
ฝนตกแห้งซะ
ไปเบิ่งกองพรน้าบ่าวเพราะว่าฝนมันตกพี่น้องเอ้ย ฝนตกเจ้าบ่คันจ่องบ่
บ่
ไหม้อยู่บ่ต้น ยังบ่ไหม้ปานใดซ้ำพี่น้อง เออ ไหม้อยู่บ่ ไหม้แล้วเนาะ
อืมไหม
อืมใกล้อยู่สมัยแล้วฝนก็ตกแฮงเด้ อืมไหม้แล้ว
เขาซื้อเขาเลยมันไหมอยู่แล้ว โอ้เขาเขาบอกไปเบิ่งไม่ใช่
เบิ่งกองพรเพิ่นแล้วพี่น้องก็ถือว่าใหม่จบดีอยู่เดะ บ้านลัดโดนว่าเพิ่นเมียนขับเมียนศพเพิ่นจบดีอยู่ แต่ว่าฝนมันตกแรงอีหลีเปียก เมือก่อนพี่น้องมาหาอาบน้ำอาบท่าก่อน คือแบบว่างานศพก็มื้อเดียวพี่น้องบ่ฮอดมื้อซ้ำ ตั้งแต่เอามาฮอดก็สิบโมงเช้าเนาะแล้วก็เฮ็ดพิธีอิหยังตามประเพณีบ้านเรานั่นแหละ แล้วก็ช่วงบ่ายสองโมงก็ไปส่งสการ ก็คือตอนนี้แหละพี่น้องก็เป็นเวลาสี่โมงครึ่งตอนแลงเนาะ ก็ศพเพิ่นก็นั่นแหละพี่น้องอย่างที่เห็นเนาะ ฝนก็ตกมาพอแรงแล้วตอนนี้เราไปหาอาบน้ำอาบท่าก่อนพี่น้องรัดหนาวไป รถค่ะพี่น้องรถแก่โลงศพไปบ่ได้ เอามาแก่เอาสองคันก็ไปบ่ได้ แต่ตมเต็มรถคันนั้นเบิดเนาะ มันเป็นหยังคะมันคาบ่
ตัวเต็มรถ
อืมคา
ป้าตัวขี้ตมเต็มรถไปเลย
เอารถไถดึงเนาะ คันสตาร์ทบ่ได้
ดึงสามคัน หูได้
อืม ไปบ่ได้ ตะเว็นพาก็ตกดินซ้ำ รถแก่โลงศพเมือบ่ได้พี่น้อง มันคาทั้งตายแล้วก็คาหม้องนั้นน้ำมันดินเหี่ยยาย แล้วเพิ่นเอามาแก่เอา เอารถที่สองมาแก่ก็ยังบ่ได้ ตะเว็นหักก็ตกดินเนาะ มันก็บ่ได้มืดปานใดพี่น้อง แต่ว่าฝนมันตก แนมไปเบิ่งกองฟอนก็ยังไหม้อยู่เดะ ฝนมันตกอยู่แต่ว่าไหม้ อื้อ อีต้นรถเขาเจ้านี่แหละมันเมือบ่ได้ อาบน้ำแล้วแล้วได้ยินแต่เสียงรถคา แขกเขาเจ้าเมือเบิดพี่น้องก็เลยบ่มีผู้ใดโยะช่วยนะ คนก็บ่หลายเขาไปไร่ไปนาเบิด ได้เด้อ ป๊าดพี่น้อง รถคานั่น มันบ่ไป เอารถไถแก่ก็ยังบ่ไป รถไถบ่าวต้นนั่น แล้วก็เอารถไถพ่อบักคอนตีนเหล็ก บ่รู้ว่าสิได้หรือบ่
ติดต่อได้คนก็ยัง
ติดเท่าใดคนก็บ่ได้
โอ้
โอ้
ไปว่าว่าติดอะ
อ้าว
ติดบ่
ที่
ตะกี้เรา
ได้เนาะ
ห้อยแม่
ติดดิ อ้าวตะกี้เราติดได้ให้แม่ก็สิฮู้ติ
ติดบ่ได้พี่น้อง
ติดบ่ได้ได้สิได้ไทยนาเนาะ บอกกับบักคำ
อันนี้สุดความสามารถแล้วพี่น้องเอ้ย เฮ็ดอะไรอันนี้นะ ขนาดมันติดบ่ได้มันได้สิแก้รถได้จ้ะ เออหันตีนเล็กง่ายกว่า จนปัญญาแล้ว หันตีนเล็กไปใส่ตีนนั่น อันบ่ได้ เปลี่ยนตีนเล็กแล้วพี่น้องมาลุ้นกันว่าอยู่บ่นี้สิขึ้นบ่ ใส่ตีนเล็กแล้วบัด อ้ายังบ่ได้อยู่ ได้บ่ บ่ไปสับ
ก็บ่ถอยไม่
ถอยใหม่บ่
เออถอยแล้วแก้ไม้แล้วยกไม้ ให้มันเที่ยงๆซะก่อน
ไป ต้นถือกล่องด้วย
ถอยรถให้มันตรงซะก่อน
พี่น้อง อยู่เนาะได้ก็บ่ขึ้น บัดที่นี่นะ ลาดไปถามพี่น้องที่ว่าอยู่ในอันโทรศัพท์นะว่า รถอันแก่ลงศพนะอยู่เนาะได้ก็บ่ขึ้นเพิ่นบอกให้ไปจูดธูปบ่ จูดจูดดอกเดียวแต่ก่อนน่ะก่อนหันน่ะ น้าสาวเราจูดสามดอก จูดเนาะได้ก็บ่ขึ้นอันนี้ความเชื่อเนาะจุดลัดปักธูปลงปุ๊บรถสัตว์ดงเลยอันนี้เป็นความเชื่อพี่น้องโอ้ยดีใจเด้อนะบ่าว เมื่อแล้วบัดนี้เพิ่นบ่ยากเลย ฮ่าเผื่อเพิ่นสิเมื่อได้เนาะจนขี้ตมเต็มเบิดเลย โอ้ ลัดก็เอิ้นบอกก็บ่ให้เป็นห่วง ครอบครัวบ่ให้เป็นห่วงนะ ให้เพิ่นได้ เมื่อรถแก่ศพกะเพิ่นค่ำมืดทางเมื่อเพิ่นน่ะนะบ่ให้เป็นห่วง ไปอีหลีพี่น้องเอ้ยความเชื่อบ้านเฮาเนาะ บ่เชื่อกับบ่ลบหลู่พี่น้องเอ้ย ตัดดีใจเด้อยู่บักเหิงหนึ่ง เมื่อแล้ว โอ้เพื่อสิลากได้ ไผสะขับรถไถ รถไถเมื่อเลย โอ้ยดีใจเด้ อยู่จักชั่วโมงแปลเป็นชั่วโมงบ่ได้อยู่ เอ้า
ไปเอง
อันนี้นี่ บ่ได้อยู่
ตอนนั้นนั้นที่ตอนตอน
ศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์บอก
รถไถรถอันฮุนไดนะ
ทะเบียนเออทะเบียนรถฮุนไดนี่ยันว่าเราบอกเลขก็มี
ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์บ่
เออ
บอกพี่น้องที่เพิ่นเฮ็ดบุญนำพี่น้องทะเบียนรถศูนย์หนึ่งแปดศูนย์บ่
เออศูนย์หนึ่งแปดศูนย์
ตอนนั้น
เซาแปงงอยู่
ตอนนั้นนั้น
เชื่ออยู่เฮาปักธูปลงดินปุ๊บรถ
เออ
ขึ้นเลย
เออ
ตอน
อ่
ศูนย์หนึ่งแปดศูนย์ได้แล้ว
นั้นนั้น
า
ต้น
อยู่เลยก็บ่ไปนะ
อยู่จนเจ็บหลังเนี่ยนะสลัดจนเจ็บหลังพี่น้อง
ที่นะ บัด มาแล้วมาแล้วแล้วบัดที่อันไปอันปักธูป ทำว่าบ่ได้อยู่ไป
แม่น